สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะมานำเสนอ โครงงานที่ชื่อว่าการศึกษาอัตราส่วนน้ำมันอัลมอนด์ที่เหมาะสมต่อการทำสบู่ค่ะ
สมาชิกกลุ่มมีดังนี้ค่ะ เฟื่องวิทย์เลขที่ สิบหก นีรนาถเลขที่ ยี่สิบหก พิรุณวันเลขที่ สามสิบ เอมิกาเลขที่ สามสิบสอง ณัฐธิดาเลขที่ สามสิบห้า ปิยากรเลขที่ สามสิบเจ็ด พัชราพรเลขที่ สามสิบเก้า ค่ะ
โครงงานนี้นะคะ ได้แนวคิดการพัฒนาเพื่อให้ได้สบู่ที่มีคุณสมบัติที่ดีค่ะ โดยการนำอัตราส่วนของน้ำมันอัลมอนด์ที่แตกต่างกัน มาเปรียบเทียบว่าอัตราส่วนของน้ำมันอัลมอนด์มีผลต่อการขึ้นรูปทรงของสบู่ และประสิทธิภาพการใช้งาน เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงอัตราส่วนของสารอาจส่งผลต่อประสิทธิภาพของสบู่ได้ค่ะ ปัญหาของโครงงานนี้นะคะ คือปริมาณน้ำมันอัลมอนด์มีผลต่อการขึ้นรูปของสบู่ และประสิทธิภาพการใช้งานหรือไม่ สมมติฐานนะคะ คือปริมาณน้ำมันอัลมอนด์มีผลต่อการขึ้นรูปทรงของสบู่ และประสิทธิภาพการใช้งานค่ะ
ต่อมานะคะ ตัวแปรค่ะ ตัวแปรต้นค่ะ น้ำมันอัลมอนด์ ตัวแปรตาม การขึ้นรูป รูปทรง ประสิทธิภาพการใช้งาน ตัวแปรควบคุมค่ะ ปริมาณสารสกัดใบบัวบก สีไมก้า กลีเซอรีน และน้ำหอมค่ะ
วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษาอัตราส่วนที่เหมาะสมของน้ำมันแอลมอนด์ในการทำสบู่ สอง เพื่อนำสมุนไพรมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ สบู่นะคะ สบู่ก็คือสารเคมีที่เกิดจากปฏิกิริยาโซเดียมไฮดรอกไซด์และน้ำมันที่มาจากพืชและสัตว์ ใช้สำหรับทำความสะอาดร่างกายค่ะ ใบบัวบกเป็นไม้ล้มลุก ขอบใบเป็นคลื่นรอยหยักค่ะ ส่วนสารสกัดใบบัวบกนะคะ อุดมไปด้วยวิตามิน ซี เอ บี หนึ่ง และ บี สอง กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ลดเม็ดสีเมลานิน ลดริ้วรอย และลดความหมองคล้ำค่ะ
ใบบัวบกนะคะ เป็นพืชในตระกูลเพอร์นัสค่ะ สารสกัดใบบัวบกเนี่ยนิยมนำมาช่วยในเรื่องผิวแห้งนะคะ ซึ่งอุดมไปด้วย E ซิงค์วิตามิน A บี หนึ่ง บี สอง บี หก แล้วก็วิตามิน D ค่ะ แล้วก็ยังมีกรดไขมันนะคะ ที่ช่วยยับยั้งการสูญเสียน้ำใต้ผิวหนังค่ะ สบู่กลีเซอรีนนะคะ ก็คือสบู่ที่ผลิตจากกลีเซอรีนแล้วก็สารสกัดจากธรรมชาติ โดยไม่มีส่วนผสมของสารเคมีค่ะ ซึ่งจะมีการผสมส่วนผสมของธรรมชาติลงไปในการผลิตนะคะ ในส่วนของการผลิตเพื่อช่วยบำรุงผิวค่ะ
สำหรับวิธีการดำเนินงานนะคะ ตอนที่ หนึ่ง การทำสบู่กลีเซอรีนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราชั่งสบู่กลีเซอรีนจำนวน ห้าสิบ กรัม สารสกัดใบบัวบกจำนวน สองมิลลิลิตร น้ำมันอัลมอนด์สูตรที่ หนึ่ง ห้า หยด สูตรที่ สอง สิบ หยด และสูตรที่ สาม สิบห้า หยดตามลำดับค่ะ ขั้นตอนที่ สอง นะคะ ให้เราละลายสบู่กลีเซอรีนลงในหม้อที่ต้มน้ำร้อน โดยใช้ไฟปานกลางประมาณ ห้า นาทีค่ะ เมื่อสบู่กลีเซอรีนละลายดีแล้ว ให้เราใส่สารสกัดใบบัวบก น้ำมันอัลมอนด์ และสีไลก้าจำนวน ศูนย์จุดห้า กรัม กลิ่นเชอร์รี่ ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตร เมื่อใส่ทุกอย่างลงไปแล้ว จึงคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนที่ สาม นะคะ เทสบู่กลีเซอรีนลงในแม่พิมพ์ซิลิโคน ตั้งทิ้งเอาไว้ให้เซ็ตตัวเป็นก้อนประมาณ สิบ นาทีค่ะ ขั้นตอนที่ สี่ นะคะนำสบู่กลีเซอรีนออกจากแม่พิมพ์ซิลิโคนค่ะ สังเกตสบู่กลีเซอรีนและบันทึกผลค่ะ
วิธีการดำเนินงานตอนที่ สอง การศึกษาประสิทธิภาพของการใช้งานของสบู่แต่ละสูตร หนึ่ง ทำการชั่งน้ำหนักสบู่กลีเซอรีนในแต่ละสูตรเพื่อบันทึกใช้ในการเปรียบเทียบน้ำหนักก่อนและหลังการใช้งานค่ะ สอง นำสบู่แต่ละสูตรมาทดลองเพื่อ ทดลองในการใช้ล้างทำความสะอาดด้วยอัตราความเร็วคงที่ ด้วยการถูหนึ่งครั้งต่อหนึ่งวินาทีนาน สามสิบ วินาที แล้วทิ้งไว้ให้แห้งชั่งน้ำหนักหลังใช้และบันทึกผล ตารางที่ หนึ่ง การศึกษาปริมาณน้ำมันแอลมอนด์ที่เหมาะสมต่อการทำสบู่ สูตรที่ หนึ่ง นะคะ น้ำมันแอลมอนด์ ห้า หยด จากการสังเกตนะคะ มีการเซตตัวเป็นก้อนได้เร็วที่สุดและมีความแข็งตัวมากที่สุดค่ะ สูตรที่ สอง น้ำมันแอลมอนด์ สิบ หยด จากการสังเกตนะคะ มีการเซตตัวเป็นก้อนได้ช้าเมื่อเทียบกับสูตรที่ หนึ่ง แต่น้อยกว่าสูตรที่ สาม และมีความแข็งตัวเป็นก้อนได้น้อยเมื่อเทียบกับสูตรที่ หนึ่ง แต่มากกว่าสูตรที่ สาม สูตรที่ สาม นะคะ น้ำมันแอลมอนด์ สิบห้า หยด จากการสังเกตนะคะ มีการแข็งตัว มีการแข็งเซตตัวเป็นก้อนได้ช้า เมื่อเทียบกับสูตรที่ หนึ่ง และสูตรที่ สอง และมีการและมีความแข็งตัวได้น้อยค่ะ
การศึกษาประสิทธิภาพของการใช้งานของสบู่ครับ โดยตารางนี้จะมีอยู่สามสูตรครับ สูตรหนึ่ง สูตรสอง สูตรสาม แต่ละสูตรจะมีสบู่อยู่สามก้อนครับ โดยเรานำเอามวลก่อนใช้นะครับ มาชั่งและบันทึกลงในตารางครับ หลังจากนั้นเราทำการทดลอง การทดลองคือนำสบู่มาถูครับ ในเวลา สามสิบ วินาที ด้วยความเร็วที่เท่ากัน เพื่อทำให้แต่ละสูตรมีความเสมอภาคในการทดลองครับ หลังจากนั้นเราก็เอามาถูครับ แล้วก็เอามาชั่งน้ำหนักดูหลังจากถูเสร็จ ว่าน้ำหนักหายลงไปเท่าไหร่ครับ สรุปผลการทดลองนะครับ จากผลการทดลองศึกษาปริมาณน้ำอัลมอนด์ที่เหมาะสมต่อการทำสบู่ใบบัวบกและน้ำอัลมอนด์พบว่าสูตรที่หนึ่งมีการเซตตัวไวที่สุดครับ และก็มีความแข็งมากที่สุดรองลงมาเป็นสูตรที่สองและสูตรที่สามตามลำดับครับ หลังจากนั้นก็มาคิดร้อยละของสบู่ที่เหลืออยู่ครับ ก็คือนำสบู่หลังการทดลอง ส่วนด้วยสบู่การทดลองครับ แล้วก็เอามาคูณหนึ่งร้อยครับ และหลังจากนั้นเราก็จะได้ร้อยละของแต่ละสูตรมาครับ ซึ่งจากตารางเราจะดูได้ว่าสูตรที่หนึ่งนะครับ มีอัตราคงเหลือของมวลมากที่สุดครับรองลงมาเป็นสูตรที่สองและน้อยที่สุดคือสูตรที่สามครับ จากการทดลองนะครับ เราสามารถทราบได้อีกว่าอัตราสารสกัดใบบัวบกและน้ำอัลมอนด์ที่แตกต่างกัน มีผลต่อการขึ้นรูปและประสิทธิภาพในการใช้งานครับ โดยจากการทดลองเราจะสังเกตได้ว่า สูตรที่หนึ่งมีมวลร้อยละคงเหลือมากกว่าสูตรที่สองและสูตรที่สามตามลำดับครับ
การบูรณาการ สเต็ม ค่ะ S Science ค่ะ คือการศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับสารสกัดใบบัวบก น้ำมันอัลมอนด์ และการทำสบู่ค่ะ T Technology ค่ะ คือการใช้อุปกรณ์ต่างๆในการสร้างสรรค์ผลงาน E Engineering ค่ะ คือการออกแบบรูปทรงสบู่ค่ะ M Mathematics ค่ะ คือการคำนวณปริมาณสารสกัดใบบัวบก และน้ำมันอัลมอนด์ปริมาณที่เหมาะสมค่ะ